สวัสดีครับผมนายรพีพัฒน์ กองเกตุวันนี้จะมาแก้โจทย์ปัญหา 5 ข้อครับ
Action.
นะครับแบบฝึกหัดข้อแรกนะครับ เมนูของร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีอาหารไทย 12 อย่าง อาหารจีน 8 อย่าง และอาหารญี่ปุ่น 5 อย่าง ถ้าต้องการเลือกสั่งอาหาร 1 อย่าง จะมีวิธีสั่งอาหารได้กี่วิธีนะครับ เราทำกรณีที่ 1 ก่อนเลยนะครับ กรณีที่ 1 อาหารไทย มี 12 อย่าง กรณีที่ 2 นะครับ อาหารจีน มี 8 อย่างนะครับ กรณีที่ 3 อาหาร ญี่ปุ่น มี 5 อย่าง นะครับตัด
Action.
นะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ ถ้าเรา ต้องการ สั่ง อาหาร จะ สั่ง ได้ 12 บวก 8 บวก 5 เท่ากับ 25 วิธี ครับ ข้อ 2 นะครับ จงหาจำนวนวิธีเลือกตัวแทนนักเรียน 5 คนจากนักเรียนกลุ่มหนึ่งซึ่งมี 8 คนนะครับ วิธีทำนะครับ C 8 5 นะครับ เท่ากับ 8 แฟก ส่วนด้วย 8 ลบ 5 แฟก คูณด้วย 5 แฟกนะครับ ก็จะเท่ากับ 8 แฟก ส่วน 3 แฟกคูณ 5 แฟกนะครับ ก็จะเท่ากับ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 ส่วนด้วย 3 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 แฟกนะครับ แล้วเราก็มาตัดกันเลยนะครับ เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 7 คูณ 2 คูณ 1 คูณ 2 เท่ากับ 56 วิธีนะครับ คำตอบก็คือ 56 วิธี ครับข้อ 3 นะครับ ข้อสอบอัตนัยชุดหนึ่งมี 6 ข้อ ถ้าคำสั่งระบุว่าให้เลือกทำเพียง 4 ข้อ จงหาจำนวนวิธีในการเลือกทำข้อสอบนะครับ วิธีทำนะครับ C N R นะครับ เท่ากับ C 6 4 N ลบ R fac คูณ R fac นะครับ ก็จะเท่ากับ 6 fac ส่วนด้วย 6 ลบ 4 fac คูณด้วย 4 fac นะครับ เท่ากับ 6 ส่วน 2 fac คูณ 4 fac นะครับ ก็จะเท่ากับ 6 คูณ 5 คูณ 4 ส่วนด้วย 2 คูณ 1 คูณ 4 fac นะครับ เท่ากับ 6 คูณ 5 ส่วน 2 นะครับ ก็จะเท่ากับ 30 ส่วน 2 นะครับ นำมาตัดกันก็จะเท่ากับ 15 นะครับ คำตอบก็คือ 15 วิธี ครับ ข้อ 4 นะครับ ตะกร้าใบหนึ่งมีเงาะ 8 ผล ส้ม 4 ผล และมังคุด 2 ผล ถ้าผลไม้ชนิดเดียวกันแตกต่างกันจงหาจำนวนวิธีในการเลือกหยิบผลไม้ 4 ผลจากตะกร้า โดยที่นะครับ C 14 4 นะครับ เท่ากับ 14 ส่วนด้วย 14 ลบ 4 แฟก คูณด้วย 4 แฟกนะครับ ก็จะเท่ากับ 14 ส่วนด้วย 10 แฟก แล้วก็คูณ 4 แฟกนะครับ ก็จะเท่ากับ 14 คูณ 13 คูณ 12 คูณ 11 คูณ 10 แฟกนะครับ ส่วนด้วย 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 แล้วก็คูณ 10 แฟกนะครับ นะครับถ้าตัดก็จะได้เป็น7คูณ13คูณ3คูณ11นะครับ ส่วนด้วย3นะครับ3ตัด3นะครับ แล้วนำไปคูณกันจะได้ 1001 วิธีครับ
चलो।
2นะครับ 4 8 4นะครับเท่ากับ8แฟกส่วนด้วย8ลบ4แฟกคูณด้วย4แฟกนะครับเท่ากับ8ส่วน4แฟกคูณ4แฟกนะครับ ก็เท่ากับ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4ส่วนด้วย4คูณ3คูณ2คูณ1แล้วก็คูณ4นะครับ ตัดกันจะได้2คูณ7คูณ2คูณ5นะครับ ส่วนด้วย2นะครับ2ตัด2ครับก็จะได้เป็น70วิธีครับ นะครับ ข้อ5นะครับจงใช้ทฤษฎีบทวินามในการกระจายนะครับข้อ1นะครับ 2x บวก 3y ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับ จากโจทย์ จะกระจายได้ดังนี้นะครับ นี่ครับจะกระจายได้ดังนี้นะครับ แล้วเราก็นำมา กระจายต่อ นะครับก็จะได้เป็นดังนี้ครับเราได้ดังนี้นะครับแล้วก็นำไปจัดนะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็นำไป ตอบได้เลยครับ คำตอบก็จะได้ประมาณนี้ครับ